สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ วันนี้ช่องสมาคม ชาแนล มาพบกันอีกเช่นเคยกับเหรียญที่มีทางช่องประกาศรับซื้อ ทางช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้รับรู้ข้อมูล ทำไมช่องสมาคม ชาแนล ถึงทำ ถึงนำเอาเหรียญที่ช่องอื่นๆรับซื้อ ก็ผมคนชอบเหรียญนะครับ ชอบติดตามคลิปที่ช่องหลายๆช่อง เขาทำคลิปประกาศรับซื้อเหรียญ เหรียญแปลกนะครับ เหรียญที่ทางช่องแต่ละช่องรับซื้อเหรียญแปลกก็รับซื้อไม่เหมือนกัน อย่างเช่นหลายๆช่อง เอ่อเขารับซื้อแล้วก็หลายๆคลิปที่ผมทำไป เหรียญแปลกที่ผมเคยรีวิวไป ก็เป็นเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อ แต่ถ้าเพื่อนๆถามว่าทำไมผมไม่ขาย มันก็ขายไม่ได้ง่ายๆนะครับ บางช่องก็ติดต่อไม่ได้เลย บางช่องก็ทำคลิปหลอก บางช่องก็ซื้อจริงแต่ซื้อมีจำนวนจำกัด รับซื้อแต่ของสมาชิกอะไรประมาณนี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่อาจจะเข้าใจ ผมก็ทำช่องเหมือนกันนะครับ ก็มีการประกาศรับซื้อเหมือนกัน แต่ผมซื้อประเภทเหรียญผลิตน้อยหายาก แล้วก็เหรียญแปลกแบบในวงการเหรียญนิยมนะครับ แต่เหรียญที่ผมนำเอามารีวิว ก็เป็นเหรียญที่หลายๆช่องทางช่องอื่นๆนะครับ เขามีความนิยมเฉพาะตัวนะครับ เขาก็รับซื้อในราคาที่ถูกซื้อไปเก็บสะสมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ บางช่องก็ติดต่อได้ บางช่องก็ติดต่อไม่ได้ ตามที่ผมได้เอ่ยไปในคลิปนะครับ ก็เลย เป็นเหตุที่ต้อง ไม่ได้ขาย นะครับ ราคาถูกถามว่าผมขายไหมผมก็ขายนะครับ ได้ราคาเกินหน้าเหรียญนิดหนึ่ง ผมก็ขายเนื่องจากว่า ผมไม่ได้ขายเหรียญเดียว นะครับถ้าขายเหรียญสองเหรียญหรือสิบเหรียญมันก็ไม่ส่งไม่ไม่ไม่คุ้มค่าส่งอยู่ดี ดังนั้น ผมจึง ได้ นำข้อมูล ตัวนี้ มาเผยแพร่ กับทางช่อง ของผมเองก็คือช่องสมาคมชาแนล เพื่อให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ในรุ่นเดียวกัน นะครับได้เข้าใจในลักษณะของอการ ชมคลิป จากหลายๆช่อง หรือ อ ดู ช่องเขารีวิว หรือข้อมูลเหรียญต่างๆนะครับก็ให้ เข้าใจนะครับ อย่าไปราม่า ช่องอื่นๆเขา นะครับ ถามว่าเหรียญมีจริงไหมมีนะครับคน ไม่ได้คัดเหรียญ อาจจะไม่เข้าใจนะครับผมคัดเหรียญผมเข้าใจ ช่องไหนประกาศรับซื้อเหรียญแบบแบบไหนยังไงนะครับผมก็มี นะครับ ผมก็มีอย่างอย่างเหรียญหกเหรียญนี้นะครับ มีความแปลกอยู่สามแบบ นะครับ ก็มีช่องประกาศรับซื้อในราคา ตั้งแต่ ห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท นะครับ ผมก็ได้ส่งรูปไปประเมินราคา นะครับเขาก็อ่านไลน์ นะครับแต่ไม่มีการติดต่อกลับไม่มีการให้ข้อมูล นะครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ คำว่า ต่ำสุดราคาต่ำสุดเหรียญละห้าสิบบาท ผมเข้าใจว่าผมมีอยู่ประมาณ ยี่สิบเหรียญนี่ผมจะได้ราคาห้าสิบบาทเพราะราคาต่ำสุดนะครับแต่ผมส่งไปเขาก็อ่านเขาก็ ตอบกลับมานะครับเขาไลน์กลับมาว่า นะครับ ผม ตีราคาเอาเอง นะครับ ราคาที่ตีเอาตีเอามันก็ไม่เหมาะสมกับเหรียญ นะครับก็หมายความว่าสภาพเหรียญมันไม่ได้ราคาห้าสิบบาทนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าต่ำสุดห้าสิบบาทผมเข้าใจว่าได้ห้าสิบบาทนะครับ แต่ ถ้าจะซื้อขายกันจริงๆนะครับ ถ้าจะซื้อขายกันจริงๆก็ ราคาห้าสิบบาทมันสูงไป ผมให้ยี่สิบห้าบาทเอาไหม อย่างนี้ผมก็เอานะครับ อย่างนี้ผมก็เอา แต่ ไม่เป็นไม่ได้เป็นลักษณะอย่างนั้นครับดราม่ากลับมานะครับอันนี้ก็หมดกำลังใจ ในการ ซื้อขาย นะครับ ไม่มีกำลังใจจะขายไม่มีกำลังใจจะติดตามช่องนั้น อีกเลยนะครับ จนได้มาเปิดช่องเป็นของตัวเอง แล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญให้คำแนะนำเหรียญ อันนี้ก็ ในคลิปนี้ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขายของช่องระหว่างช่อง นะครับเพื่อ ให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้เข้าใจนะครับ เหรียญ พูดมาก็นานนะครับไม่รู้เหรียญเป็นยังไงสามแบบที่ว่านะครับเดี๋ยวจะ ทำให้ฟังเดี๋ยวจะนำข้อมูลเหรียญมาให้เพื่อนๆนะครับ อย่างเหรียญนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตัวหนังสือนะครับคำว่าประเทศไทยนะครับแล้วก็พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เป็นตัวหนังสือแตก นะครับ แตกตามลักษณะนะครับ ของทางช่องประกาศรับซื้อพอดีนะครับก็มีสองเหรียญนะครับที่เอามารีวิว นะครับมีสองเหรียญนะครับแต่มีจริงๆยี่สิบ นะครับสิบห้าเหรียญนะครับ มาเหรียญแบบที่สองนะครับแบบที่สอง นะครับแบบที่สองปั๊มไม่ติดนะครับ ปั๊มไม่ติด นะครับปีพศอะไรก็ก็ก็ช่างนะครับปั๊มไม่ติดนะครับแบบที่สอง ปั๊มไม่ติดนะครับ แบบที่สาม นะครับ ปั๊มไม่ติดนะครับแบบที่สาม แบบที่สามชายเสื้อแหว่ง นะครับชายเสื้อแหว่ง นะครับ สามแบบนี้ ช่องที่ประกาศรับซื้อผมชอบมากนะครับพูดได้เนื้อหาสาระดี นะครับ ผมชอบมากถ้าผม ได้มีการซื้อขาย กันนะครับผมก็คงจะ มีมิตรภาพกับช่องนี้ เป็นอย่างดีนะครับแต่ ผมจะได้นะครับที่ไม่มีโอกาสได้ซื้อขายกันนะครับก็ได้ทำเอาเหรียญมาทำคลิป ให้กับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ รุ่นเดียวกันกับผมได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับผมก็จะนำเหรียญที่หลายๆช่องเขา ประกาศรับซื้อมาให้ เพื่อนๆได้ รับรู้ข้อมูล เกี่ยวกับ การซื้อขายเหรียญต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ